สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Grace TV ค่ะ วันนี้เกดกับคุณพ่อจะมาประดิษฐ์จำลองสนามฟุตบอลเพื่อเล่นเกมกันค่ะ เริ่มเลยค่ะ
มาเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวพ่อไปตัดก่อนพ่อใช้มีดกรีดก่อน โอเคเรามาดูกันกรีดแล้วจะเป็นไงต้องกรีดตามรอยนี้นะ
อ๋อ
โอเค
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ทำอะไรมามั่งพ่อ
นี่ไงที่เราหมายเมื่อกี้เราไปตัดมา
คือที่เราวาดเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่
วาดเมื่อกี้ประตูนี่คือเจาะทะลุ
นี่ เจาะทะลุไป
ก็ต้องใช้
เจาะทะลุ
เลย
สกอตเทปมาปิด
ส่วนคน
นี่
ที่ทำขึ้นมาคื
ผู้
อเจาะแต่ไม่ต้อง เจาะแต่ไม่ต้องทะลุเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
ใช่เหมือนเป็นที่บังไง
เพื่ออะไรเพื่อตั้งขึ้น ในลองตั้งขึ้น
นี่
ตั้งขึ้นเป็นคนอ๋อ โอเคแล้วด้านข้างล่ะ
ในนี้ฟุตบอล7 คนอะไรที่เราก็ตัดเป็นที่กั้น
และ อ๋อทำเป็นที่กั้นที่กั้นแล้วอะไรไงต้องเอาเทปใสแปะ
ใช่เดี๋ยวค่อยแปะเดี๋ยวเราระบายสีก่อน
อีกทีหนึ่ง เอาตอนนี้จะระบายสีทีมโอเคทีมน้องเกสสีอะไรลูก
ใช่ทีมใครทีมมัน
สีเขียวค่ะ
สีเขียวโอเคทีมพ่อสีนะ
พ่อ สีเงิน
ต้องดูพ่อเป็นตัวอย่าง
สีน้ำเงิน โอเคอ่ะระบาย
อันนี้ไม่เขียนเบอร์เราระบายสีอย่างเดียวเลย
อ๋อระบายสี
นี่
โอเค
ปุ๊บติด
แล้วก็เทป
อ๋อเราต้องตัดก่อน
ถ้าจะติด
ฮะ
ตัดเพื่อพับเข้ามุม
เก็บภาพมุมได้ไหมอ่ะ ประมาณมาเสร็จแล้ว
โอเค
เราจะได้สนามฟุตบอลแบบนี้
อ่า
ต่อไปทีม
เรา
เกต
เราเอาคนขึ้นเอาคนตั้งขึ้นก่อน
ทีมขึ้นเลยตั้งเลย
ตั้งขึ้น
นี่แล้วแต่เราจะตั้งไง
อ่า
ที่เราเจาะไปตำรานี้เราสามารถ
ถ้าของพ่อไม่เปื้อน
เพิ่มจำนวนผู้เล่นได้11 คน
อ่า
แต่แม่ไว้อ่ะ
ได้ทีมละ11คน
อันนี้ เราแบบต้องการแบบ ไวๆหน่อย อ่ะ อันที่จริงแล้วมันต้องมีกระดาษเขียวรองด้วย
เอาตั้งเหมือนพ่อลูกตั้งขึ้นตรงๆเลยอ่ะเดี๋ยวเวลาลูกบอลมามันจะได้ป้องกันได้ไงลูกถ้าลูกตั้งแบบนั้นนะมันก็จะเอียงเข้าไปทางโกลูก
ยืนไงอยู่
เดี๋ยวคุณแม่จะเอาลูกบอลวางแล้วนะคะ
นี่ อาวุธเราจะมีหลอด
อ๋อหลอด
แก้วเป่า
พ่อล้างยัง
ล้างแล้ว
โอเคอ่ะ
เอาวางก่อนเอาวางตรงกลาง
ลูกบอลคุณแม่ลูกบอลนี่คือเป็นลูกปัดนะคะลูกปัด
อันที่จริงใครไม่มีลูกปัดคือทำเอากระดาษ
กระดาษม้วนกลมๆ
ม้วนกลมๆได้
ปั้นกลมๆต้องพูดว่าปั้นกลม
ปิดพัดลมกันบอไม่เป็นไรละ
ๆอ่ะ
เดี๋ยวแม่
เป่าด้านบนลูกไม่ต้องไปอย่างนั้นเกตเป่าด้านบนลูก
ไปเป่าด้านบนสิ เก๊ก็แพ้พ่อสิ
ดูพ่อเป่าก่อนเกตดูพ่อเป่าก่อน
เป่าเงี้ย แข่งกันเข้าประตู
เริ่มเล่น พ่อก่อนพ่อก่อน
เอาพร้อมกันสิเป่าแย่งกัน
เอาเป่าพร้อมกัน อ๋อเหรอ
เหมือนเล่นฟุตบอลเลย
อ๋อ
โอ้เดี๋ยวเกตต้องเป่าเข้าโกพ่อพ่อจะต้องเป่าเข้าโกเกต
โอเคไหม
ต้องเป่าพร้อมกันนะไม่ใช่
ถ้าเขาลูกถ้าลูกมาทางโกทางประตูที่จะเข้าอ่ะเกตก็ต้องเป่าออกเข้าใจไหมลูก
เดี๋ยวแม่เป่าลูกหวีดเริ่มก็เริ่ม
ปี๊บ ระวังสูดเข้าไปนะเป่าออกนะ
1-0
1-0
เกตบอกหัวเราะไง
เราจะแข่งกันแค่5ลูกเท่านั้นนะคะถ้า 3-0คือจบเกม
โอเค เดี๋ยว
ขอลูกอีกได้ไหม
2-0
ใครศูนย์อ่ะ
เกตศูนย์
เกตไงข้อ 2
พ่อไม่ยอมอ่อนคอให้ใครเลยนะเดี๋ยวให้แม่ลุมพ่อไหมโอ้ยมีไหนตรงนี้
แม่ไม่เล่นแม่ไม่เล่น
ตรงนี้
พ่อแพ้ตลอดจริงว่าลองแพ้เลย
1 2ปิ๊บ
เบอร์มาดิ เฮ้ยความบอลอะ
ระวังเข้านะระวังสูดเข้านะ เป่าออกอย่างเดียวนะห้ามสูดเข้านะ
หายใจทั้งปากสิลูกเออหายใจทั้งจมูก
เกสเป่าออกอย่างเดียวอย่าสูดเข้านะ
Okay.
เฮ้ย
3-0จบเกม
ไง ฮะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนามฟุตบอลที่เรา DIY นี้ก็สนุกดีค่ะแต่เพียงเท่านั้น
คำเตือน คำเตือน
คำเตือนต้องแปรงฟันก่อนเล่นนะคะ เพราะว่าจะเหม็นปากผู้ตรงข้าม
อมลูกอมได้ไหม
ได้ค่ะ
อมลูกอมแล้วจะเป่ายังไง
เอาอมลูกอมก่อนเล่นไง
อ่า
โอเค สำหรับวันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องเกดด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บาย